สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีสิงห์หรือชาวลัคนาราศีสิงห์สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนั่นเอง เพราะเป็นพลังงานของคนส่วนใหญ่นะคะ ถ้าใครอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงของคุณเลยแนะนำให้แอดไลน์ ID ที่ทิ้งไว้ตรง description เข้ามาสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว ก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณนั่นเลยนะคะเอาละค่ะ เราจะเริ่มจากพลังงานของคนที่มีคู่ก่อนตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดเป็นพลังงานที่ไล่เรียงกันอย่างนี้แทบจะทุกคลิปเลยนั่นเองนะคะ เรื่องราวความรักของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ชาวราศีสิงห์ในสถานะของคนที่มีคู่นะคะ จะเป็นเช่นไร เรามาดูที่พลังงานของคุณกันก่อนนะคะ เป็นพลังงานแบบไหนใน เดือนพฤษภาคมนี้ Queen of Pentacles ค่ะ The Tower Nine of Cups Two of Swords และ Queen of Wands ค่ะ คุณชาวราศีสิงห์นะ ในสถานะของคนที่มีคู่เนี่ยนะ คุณน่าจะมีเหตุหรือ มีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเสียความรู้สึกนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของ การงานที่คุณเกี่ยวข้อง หรืออาจจะเป็นเรื่องของคนรักคู่ครองนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึก อึดอัด รู้สึกย่ำแย่จนคุณมีความรู้สึกว่าคุณจะต้องไปโฟกัสสิ่งอื่นๆ มากกว่าที่จะโฟกัสในเรื่องราวของความรัก คุณเกิดความสับสน เกิดความลังเลอะไรบางอย่างนะคะ ทั้งๆที่ตัวคุณเป็นคนที่มีความมั่นคง เป็นคนที่มีความหนักแน่นในเรื่องราวของความรักนะคะแล้วบางทีไอ้ความรู้สึกที่น้อยอกน้อยใจหรือเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเกิด ปมปัญหาเกิดขึ้นในใจอ่ะมันส่งผลทำให้คุณเนี่ยอยากที่จะมีเวลาส่วนตัว อยากจะใช้เวลากับตัวเองให้มากกว่าแทนที่อยากจะไปใช้เวลากับคนรักคู่ครอง คุณก็จะปลีกวิเวกออกมา แล้วก็หาเวลาให้ความสำคัญกับตัวเอง หรือเอาตัวเองไปอยู่ในสถานที่ที่เขาเรียกว่ายุ่งอยู่ตลอดเวลาในแง่ของหน้าที่การงานก็เป็นได้ อันนี้เป็นพลังงานของชาวราศีสิงห์ในสถานะของคนที่มีคู่ค่ะ ทีนี้เรามาดูว่าพลังงานของคู่ชาวราศีสิงห์เป็นเช่นไรนะคะ Queen of Swords ขึ้นมาค่ะ Ace of Swords The Moon Four of Cups และ Judgment ค่ะนะคะ คู่ของชาวราศีสิงห์เนี่ยก็ออกจะเป็นคนที่ไม่ค่อยหวานแหววสักเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยเอาอกเอาใจคุณสักเท่าไหร่แล้วดูจากสถานการณ์หน้าไพ่แล้วไม่ว่า คนรักจะทำอะไรให้บางทีก็อาจจะมองเห็น ว่ามันเป็นสิ่งที่ ไม่น่าชื่นชมสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะตัวเขาเองถ้าถามว่า มีปัญหาอะไรหรือมีเรื่องอะไรอยู่ในใจไหมมันบ่งชี้ว่าในสถานการณ์เนี่ยเขาเจอกับสภาวะอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกอึดอัดขุ่นข้องหมองใจเป็นเรื่องที่เขาจะต้องจัดการเป็นเรื่องที่เขาจะต้องแก้ไขอะไรประมาณนี้มันเป็นปัญหาเก่าๆที่มันย้อนกลับเข้ามาทำให้เขาจะต้องเข้ามา เครียดเข้ามาต้องแก้ไขอีกครั้งหนึ่งซึ่งปัญหาตรงนี้เขาอาจจะไม่กล้าที่จะพูดหรือจะบอกกล่าวกับคุณชาวราศีสิงห์เขาได้แต่เก็บงำเอาไว้ไม่ว่าคุณชาวราศีสิงห์จะทำยังไง จะดียังไงจะพูดจาดีๆยังไงซึ่งบางทีสิ่งที่คุณได้กลับมามันก็อาจจะเป็นสิ่งที่คุณ ไม่คาดคิดนะคะมันก็ทำให้คุณเสียความรู้สึกได้อยู่บ่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพลังงานของเขามักจะเจอกับปัญหาเรื่องราวเก่าๆที่วนเวียนเข้ามาให้เขาต้องแก้ไขอีกครั้งหนึ่งนะคะเรามาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของตัวเขากับคุณมันจะเป็นเช่นไรในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ Nine of Cups ขึ้นมาอีกนะ Princess of Wands ค่ะ The Lover Chariot และ Two of Wands ค่ะ พอจะมองออกแล้วว่าปัญหาที่เขามีแล้วมันซุกซ่อนไว้น่าจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของมือที่สามอาจจะเป็นมือที่สามในอดีตก็ได้นะคะมัน โผล่เข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณกับ คนรักของคุณนะคะซึ่งตัวคนรักของคุณกำลังหาวิธีการในการที่จะจัดการพลังงานซ้อนแทรกเหล่านั้นให้มันอยู่ในที่ของมันให้มันสงบเงียบลงอะไรประมาณนี้นะคะบางทีคุณอาจจะต้องให้เวลาเขาสักนิดหนึ่งถ้าถามในเรื่องของความคิดความรู้สึกของเขา เขาแน่นอนล่ะเขาเห็นคุณชาวราศีสิงห์ซึ่งเป็นเขาจะเรียกได้ว่าเป็นความสัมพันธ์หลักณปัจจุบันเนี่ยก็ชัดเจนดีอยู่แล้วแต่ด้วยความที่พลังงานซ้อนแทรกเข้ามามันอาจจะมีความผูกพันในอดีตนั้นมันหลงเหลืออยู่ซึ่งเขาก็จำเป็นที่อาจจะต้องจัดการแก้ไข นะคะแก้ไขอย่างไรจะแก้ไขได้ไหมเดี๋ยวดูซิไพ่ Oracle จะตอบว่าอย่างไร กับความสัมพันธ์ซ้อนแทรกที่มันโผล่ขึ้นมาแบบไม่คาดคิดแล้วมันทำให้มาเป็นปัญหาหรือเป็นประเด็นกับคุณชาวราศีสิงห์นะคะคนรักของคุณจะสามารถจัดการ ปัญหานี้ได้หรือไม่ในที่สุด Serendipity ความโชคดี Come to the earth การทำอะไรเสี่ยงเสี่ยง Chaos and Conflict ปัญหาความวุ่นวาย All that glitter ภายใต้หน้ากากนี้นะคะTreasure of Land มันก็จะมีปัญหาความวุ่นวายใจ การทำอะไรแบบเสี่ยงๆ บางทีเรื่องราวความรักของคุณกับคนรักของคุณ ถ้ามันราบเรียบมากจนเกินไป เขาอาจจะแบบ เหมือนมีอะไรเข้ามาทำให้ กระชุ่มกระชวยหรือตื่นเต้นชั่วระยะเวลาหนึ่ง แต่ว่า ถ้ามองพิจารณากันอย่างยาวๆ เขาจะมองเห็นว่ามันมีความวุ่นวายแอบแฝงอยู่นะคะ แล้วก็มันมีการปกปิดซ่อนเร้นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งตรงนี้มันอาจจะปกปิดได้ไม่นาน และมันอาจจะทำให้เขาสนุกได้ไม่นาน แล้วเดี๋ยว เขาจะได้สติ ไพ่เปิดหัวและไพ่ปิดท้ายบ่งชี้ว่านะคะ เขาจะมองหาหนทางที่เรียกได้ว่าเป็นหนทางที่ทำให้เขาเกิดความสุขอย่างยั่งยืนอย่างถาวรได้อย่าง ในที่สุด เพราะฉะนั้นไม่ว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา ถ้าจะมีคอนฟ lict กันหรือมีปัญหากัน ปล่อยให้เขาอะ ไปจัดการพลังงานซ้อนแทรกด้วยตัวของเขาเองดีกว่า ถ้าเขาเป็นคนผูกปมปัญหานี้ต้องให้เขาเป็นคนแก้ไข คุณได้แต่เป็นผู้ รับผลจากการแก้ไขปัญหาของเขาให้ได้ นั่นเอง คุณต้องทำทีเป็นเหมือนกับว่าไม่ต้องไปจับผิดหรือไม่ต้องไปรู้ระแคะระคายให้อยู่นิ่งๆเฉยๆ ความนิ่งความเฉยของคุณและความดีของคุณในอดีตน่ะ มันจะส่งผลทำให้เขาคิดได้ว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การที่จะยึดถือเอาไว้มากกว่าการมากกว่าพลังงานใหม่ๆที่ซ้อนแทรกเข้ามาเพียงช่วงประเดี๋ยวประดาว แม้จะมีความผูกพันเก่าๆที่ยังคงหลงเหลืออยู่ แต่บางทีการกลับมาครั้งนั้นมันก็อาจจะเป็นการกลับมาเพื่อได้ พูดคุยเรื่องภายในใจกันและจากกันไปด้วยดี เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์อาจจะต้องให้เวลาและให้โอกาสกับคู่ของคุณได้จัดการเคลียร์ตัวเอง แล้วก็ไว้ใจและเชื่อใจเขาว่าเขาจะต้อง เลือกสิ่งที่คิดว่าเป็นของที่ล้ำค่าที่สุดในเรื่องราวของความรักและครอบครัวให้ได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องปล่อยให้เขาไปจัดการด้วยตัวของเขาเอง คุณชาวราศีสิงห์ได้แค่นั่งสวยๆรอให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นรอให้พายุมันผ่านไปแล้วความ สดชื่นหรือความสงบเงียบหรือว่ารุ่งอรุณวันใหม่มันจะกลับคืนมาได้อย่าง ดีมากกว่าเดิมนั่นเองนะคะโอเค จบแล้วสำหรับชาวราศีสิงห์ในสถานะของคนมีคู่ เดี๋ยวไปเจอกับสถานะคนคบคนคุยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุยชาว ราศีสิงห์แล้วนะคะ พลังงานความรักของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ Six of Cups ขึ้นมาค่ะ Ace of Swords Ace of Cups King of Pentacles และ King of Cups มันเป็นพลังงานของคนที่ เหมือนกับหวนคิดถึงความสัมพันธ์เก่าๆ หรือความผูกพันเก่าๆ ทั้งๆที่ในสถานการณ์จริงๆนะขณะนี้คุณได้หันหลังได้เดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นแล้ว แต่ว่าในช่วงเดือนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ นึกถึงความทรงจำดีๆ ที่เคยมีร่วมกันนะคะ คิดถึงความสุขเมื่อครั้งที่ยังเคยคุยเคยคบกับคนคนนั้น มันเป็นพลังงานแห่งการหวนระลึกถึงสิ่งเก่าๆนะคะ ซึ่งณตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้รู้แล้วก็ว่าเขาเป็นเช่นไร มีชีวิตอย่างไร มีความสุขสบายดีหรือไม่ แต่ตัวคุณน่ะก็มีความสุขสบายดี คุณก้าวข้ามผ่านปัญหา ก้าวข้ามผ่านความรู้สึกอึดอัดนั้นมาได้ด้วยความเด็ดเดี่ยวนะคะ คุณแค่ หวนลึกถึงความทรงจำในอดีตเท่านั้นเอง แต่ในสถานการณ์คุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว คุณพยายามพาตัวเองออกมาจากความรู้สึกเศร้าเสียใจนั้น ไปต่อกับชีวิตได้อย่างมีความมั่นคงและก็เด็ดเดี่ยวมาก ทีนี้เรามาดูนะคะ พลังงานของคนที่คุณเคยคบ คนที่คุณเคยคุยในอดีตซิ ณ ปัจจุบันเขาเป็นเช่นไร The Sun ค่ะ Page of Cups Five of Pentacles Ace of Pentacles Five of Cups ณ ตอนนี้พลังงานของเขาถือว่าเขามีความเป็น ตัวของตัวเอง มีความโดดเด่น มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองสูง แต่นั่นเป็นภาพลักษณ์ที่เขาแสดงออกมา ในความรู้สึกลึกๆแล้วเนี่ย เขาก็ยังมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่าโหยหานะคะ โหยหาขาดแคลนกับความรู้สึกดีๆในอดีตที่เคยมี เพราะดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ย สิ่งที่เขาเจอความรักที่เขาเจอณปัจจุบันมันไม่ได้ตอบโจทย์ความรู้สึกของเขาได้อย่างเต็มที่ เขาอาจจะได้เริ่มต้นอะไรกับใครก็แล้วแต่ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาคาดหวังมันไม่เป็นไปอย่างหวัง เขายังคงจมอยู่กับความรู้สึกที่เขาเรียกว่าน้อยอกน้อยใจ หรือความรู้สึกที่เขาเรียกว่าเรียกร้องแล้วไม่ได้รับการตอบรับ อะไรประมาณนั้นนะคะ ดังนั้น ชาวราศีสิงห์คุณได้เดินจากพลังงานเนี้ยกับคนที่คุณคุย คนที่คุณคบในอดีต ถามว่าตัวเขาเป็นเช่นไรนะคะ เขาก็ยังคงนึกถึงคุณ นึกถึงความรู้สึกดีๆที่เคยมีกับคุณในอดีต แต่พอนึกถึงแล้วเนี่ย มันก็ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขารู้สึกเสียดาย ก็ได้ เสียดายที่ตัวเองอาจจะตัดสินใจผิดพลาด หรือเลือกเริ่มต้นกับคนผิดไป แล้วทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่า รู้อย่างนี้ตัดสินใจอีกอย่างหนึ่งจะดีกว่า เพราะว่าสิ่งที่เขาเจอหรือความรักที่เขาเจอณปัจจุบันมันไม่ค่อยสดชื่น มันไม่ค่อยสดใสเหมือนอย่างที่เขาคาดคิด ในตอนแรกสักเท่าไหร่ มาดูว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะยังไงต่อไป ไพ่เดวิลกระเด็นมาใบแรกเลยนะคะ ตามมาด้วยไพ่ The Moon ค่ะ และตามมาด้วย Knight of Swords King of Swords ค่ะ และ Hermit ความสัมพันธ์นี้มันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้ว ถึงแม้ว่าจะเคยมี passion กัน เคยมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันและกัน แต่มันเป็นพลังงานที่เหมือนกับว่าต้องพยายามตัดใจ ตัดใจตัดขาด เพราะว่ามันอาจจะมีความแตกต่างกันในหลายต่อหลายเรื่อง เขาก็มองว่ามันอาจจะไม่ได้ success หรือไม่ได้สามารถไปถึงขั้นร่วมหอโรงโลงกัน ก็เลยตัดสินใจที่จะตัดความสัมพันธ์กับคุณชาวราศีสิงห์ไป และก็ความสัมพันธ์นี้มันก็อาจจะจบลงไปแล้ว แล้วก็หยุดนิ่งต่อกัน ไม่ได้ติดต่อ ไม่ได้สื่อสารกันอีก เพราะว่าดูจากพลังงานหน้าไพ่แล้ว น่าจะ กลับกลายเป็นคนในความทรงจำของกันและกันมากกว่าที่จะกลับมาผูกพันกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ไพ่ Oracle จะตอบอะไรอีก ดูซิ TikTok เวลาที่ผ่านไป เกิดอะไรขึ้นไหมนะคะ Here and now ไพ่บอกว่าให้อยู่กับปัจจุบัน Enchanting Gift นะคะ ถือว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นของขวัญแห่งกาลเวลาเป็นประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามานะคะ เป็นประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาเหมือนสายลม ให้มันผ่านมาให้มันผ่านไปให้ต่างคนต่างอยู่ในที่แห่งความสงบสุขไพ่บอกออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วหวนระลึกถึงนึกถึงก็เป็นความทรงจำที่ดีของกันและกัน เพราะว่าต่างฝ่ายต่างได้เลือกหนทางที่ตัวเอง คิดว่าต้องการในชีวิตแล้ว เพราะฉะนั้นบางทีความทรงจำนี้มันก็อาจจะเป็นความทรงจำหนึ่งที่ทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกทั้งเจ็บปวดและทั้งประทับใจไปพร้อมๆกัน ซึ่งมันอาจจะไม่ได้แปลเปลี่ยนมาเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังหรือจีรังได้นะคะ บางครั้งคนรักกันคนชอบกันเกิดมาแล้วเข้าอกเข้าใจกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเกิดมาแล้วจะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเสมอไป เพราะฉะนั้นเก็บเขาไว้เป็นคนแห่งความทรงจำคอยนึกถึงเวลาที่คุณเหงาๆนะคะ แต่ก็อย่าทำให้ประสบการณ์เก่าๆมาเป็น เหมือนกับภาพหลอกหลอนทำให้คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือความรักครั้งใหม่กับใครไม่ได้เลย ขอให้เก็บเรื่องราวอันนี้ไว้เป็นแค่หนึ่งในประสบการณ์หนึ่งในความทรงจำที่ดีของคุณเท่านั้นเองนะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีสิงห์ในสถานะนี้นะคะ เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อนะคะ มาถึง part ของคนโสดกันแล้วค่ะชาวราศีสิงห์ในสถานะของคนโสด พลังงานของคุณเป็นเช่นไรในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมาค่ะ ตามมาด้วยไพ่ Strength Devil Queen of Pentacles และไพ่ สี่ดาบ ระวังเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ในสถานะของคนโสดนะคะ บางทีคุณอาจจะตกไปอยู่ในสถานการณ์อะไรที่บางทีคุณก็ เหมือนไม่ได้อยากจะเข้าไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น แต่ว่าตกอยู่ในสภาวะจำยอมนะคะ โดยการชักชวนของเพื่อนฝูงก็ได้ คนใกล้ชิดก็ได้ หรือคนที่คุณทำงานร่วมกันก็ได้นะคะ บางทีพอทำงานร่วมกันหนักๆนะคะ อยากจะไปเปิดหูเปิดตานะคะ อยากจะไปท่องเที่ยวยามราตรีอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เตือนให้คุณระมัดระวังนิดนึง เพราะว่ามันอาจจะมี เขาเรียกว่าภัยสังคมหรือว่าคนที่ไม่ดีแฝงเข้ามาในแวดวงเหล่านั้นได้โดยที่คุณไม่รู้ตัวก็เป็นได้นะคะ ดูแล้วนะจากพลังงานหน้าไพ่นะในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ดีในหลายๆเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน เกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หรือเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของชาวราศีสิงห์ในสถานะของคนโสด ยิ่งเมื่ออะไรบางอย่างมันดี ทุกอย่างรอบข้างมันดีปุ๊บเนี้ยบางทีคุณก็อาจจะเผลอเรอคิดว่า มันไม่น่าที่จะมีเรื่องราวอะไรที่มันไม่ดีเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แต่ก็จะขอเตือนนิดนึงว่าถ้าเกิดบางทีเราไปรุ่มหลงหรือติดพันเกี่ยวกับเรื่องราวที่มัน ในด้านมืดหรือด้านอบายมุขมากนัก มันจะส่งผลที่จะทำให้ชักนำชีวิตคุณเนี่ย มัน ตกต่ำลงไปได้ง่าย เพราะฉะนั้นก็เตือนให้คุณระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าในเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นเดือนที่ดีของคุณนะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะไปเจอกับสถานการณ์อะไรบางอย่างแบบตกกระไดพลอยโจร หรือเจอสถานการณ์ ที่เกี่ยวข้องกับคนที่ไม่ค่อยประสงค์ดีกับคุณสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อใจใครง่ายๆนะคะ อย่าไปหลงกลใครง่ายๆ พยายามอยู่กับตัวเอง อยู่กับ คนที่คุณไว้ใจที่สุดนะคะ บางครั้งกับเพื่อนฝูงหรือบางทีคนที่คุณเห็นในสังคมทั่วไปรู้หน้าอาจไม่รู้ใจก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นไว้ใจตัวเองดีที่สุดอย่าไว้ใจใครในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ มาดูซิว่าจะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณหรือเปล่า 9 ดาบค่ะ คนที่จะโฟกัสคุณเข้ามาเป็นเช่นไร 5 เหรียญค่ะ The Star Three of Wands 3 ดาบ ไม่มีเรื่องของความรักนะคะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องโฟกัสกับใครเลย เพราะว่าคนที่เข้ามาหาคุณใกล้ชิดกับคุณณขณะนี้ บางทีจะเข้ามาเบียดเบียนคุณ บางทีจะเข้ามาหาประโยชน์จากคุณนะคะ แล้วก็ชักชวนคุณไปทำเรื่องนู้นเรื่องนี้ บางทีอาจจะใช้มิตรภาพความจริงใจแบบเพื่อนเข้ามาเป็นฉากกำบังนะคะ ซึ่งซ่อนวัตถุประสงค์บางอย่างแอบแฝงไว้ บางทีมันอาจจะทำให้คุณตกหลุมพรางได้ง่าย เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้ชาวราศีสิงห์ในสถานะของคนโสดนะ อยู่กับตัวเองดีที่สุด safety ปลอดภัยนะคะ ดีกว่าที่จะไปยุ่งวุ่นวายกับคนอื่นๆ เพราะว่าดูจากหน้าไพ่แล้วมันมีแต่คนที่มาเบียดเบียนคุณ แล้วบางทีก็จะสร้างเรื่องสร้างราวนะคะ หาประโยชน์จากตัวคุณไม่ได้ส่งผลดีกับตัวคุณเลยนะคะ และแนวโน้มความสัมพันธ์คุณจะสามารถจัดการได้ไหม 5 เหรียญค่ะ บางทีคุณก็อาจจะต้องตัดบทหรือตัดปัญหาในเรื่องของถ้าเขามาขอความช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะ อันไหนคุณช่วยได้ คุณก็ช่วยแบบว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมาได้คืนละ เหมือนตัดบทให้แบบทำบุญไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาเกิดคอนฟ lict กันทีหลัง เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้นะ คุณก็อย่างมากก็คือแค่ดึงตัวเองออกมา อย่าพยายามเข้าไปใกล้ชิดมาก หรืออย่าพยายามไปเป็นที่ปรึกษาอย่างมากมาย มันจะพาให้คุณเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกได้อย่างที่คุณ ปฏิเสธยาก เพราะฉะนั้น ไพ่บ่งชี้เลยว่าคนที่มาโฟกัสกับคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นคนที่จะเดือดร้อน หาเรื่องเดือดร้อนเข้ามาหาคุณอยู่ตลอดเวลา มันทำให้คุณจะต้องพยายามตั้งกำแพงกับตัวเองไว้ อย่าพยายามช่วยเหลือใครจนตัวเองนี่เขาเรียกว่า ต้องเป็น เอาหลังไปรับแส้แทนคนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะ ดูซิเป็นเช่นไร why คุณอาจจะเกิดคำถามว่าทำไมมันต้องมาเกิดกับฉันด้วย ทำไมคนเหล่านี้จะต้องเข้ามาวุ่นวายกับฉันด้วยนะคะ คนเหล่านี้หรือคนรอบข้างคุณก็อาจจะมี กรรมที่เคยทำร่วมกันมานั่นเองเนี่ย เห็นไหม นำเอาความสับสน นำเอาคอนฟ lict ความขัดแย้งนะคะ เข้ามาในชุมชน เข้ามากับกลุ่มคนมากมายนะคะ ขอให้คุณไปให้ห่างๆจากคนเหล่านี้ ไพ่ออกมาแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เป็นคนที่มีบุพกรรมรอบข้างคุณนั่นแหละนะคะ บางทีอาจจะเคยมีความสัมพันธ์อันดี แต่ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เขามีความสัมพันธ์อันไม่ดีกับคุณ หรือนำความสับสน นำความขัดแย้งความวุ่นวายเข้ามาสู่สังคมที่คุณอยู่ นะคะ มันก็เลยทำให้คุณอาจจะต้อง safety ตัวเองด้วยการเดินทางห่างเขาออกไป อยู่ไกลที่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ไม่งั้นคุณจะไม่ปลอดภัยกับกระเป๋าสตางค์คุณ และไม่ปลอดภัยกับความรู้สึกของตัวคุณเองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้คนโสด ชาวราศีสิงห์นะคะ ยังไม่มีความรัก และก็ยังไม่ควรโฟกัสให้ความช่วยเหลือกับใครเลย คนที่เข้ามาใกล้ชิดคุณหรือเข้ามาขอพึ่งพาอะไรกับคุณ เพราะการให้ความช่วยเหลือไปแล้วบางทีคุณก็อาจจะลำบากในภายหลังนะคะ เขาบอกว่าให้ไปห่างๆหรืออยู่ไกลๆไว้ อยู่กับตัวเองไม่ต้องยุ่งไม่ต้องวุ่นวายกับใครจะปลอดภัยกว่าสำหรับคนโสดชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เอาละค่ะ ฝากกด Subscribe ฝากกดหัวใจฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่อาจารย์แพทย์จะนำมา ลงไว้ให้เป็นประจำนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย